สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์เดือนพฤษภาคม สำหรับเดือนพฤษภาคมนี้ ดาวศุกร์ดาวพฤหัสและดาวอังคารเป็นดาวปริวัติเกษตรเกษตรสลับเรือนสามราศีอีกทั้งดาวเสาร์มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรและดาวอาทิตย์เจ้าเรือนวินาศโคจรสถิตภพมรณะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุด ส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นผู้ที่รอดพ้นจากความหายนะและภัยพิบัติทั้งปวง อีกทั้งยังส่งผลดีด้านการงานด้านการเงินด้านโชคลาภและด้านคู่ครองความรักให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก ทำให้ด้านตัวตนและจิตใจของเจ้าชะตาอยู่ในสภาวะที่มีความเบิกบานร่าเริงแจ่มใส และมีความสุขกับผลประโยชน์รายได้ที่ได้รับไปจนตลอดทั้งเดือน สำหรับดาวที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ตลอดเดือนพฤษภาคมนี้ จะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไรต่อเจ้าชะตา รับฟังได้ดังคำพยากรณ์ต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงิน ดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์คือดาวศุกร์ ระยะวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม โคจรสถิตภพมรณะ เป็นดาวปริวัติเกษตรส่งผลให้ด้านการเงินในช่วงนี้อยู่ในสถานะที่มั่นคงถาวรเป็นอย่างมาก มักมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่อยู่อย่างบ่อยครั้ง และจะมีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาด ช่วงนี้จะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากธุรกิจโดยตรงด้านการเงินเช่นรายได้จากการหมุนเงินรายได้จากการเป็นนายทุนด้านการเงิน รายได้จากการออกเงินกู้หาดอกเบี้ยรายได้จากการติดต่อธุรกิจการเงินด้านต่างๆเช่นรายได้จากการเป็นนักการบัญชีและธนาคารและรายได้จากการค้าขายทุกชนิด อีกทั้งยังจะมีรายได้ด้านการเงินที่เกิดจากธุรกิจการงานในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศหรือรายได้จากการไปทำงานยังต่างประเทศช่วงนี้เจ้าชะตาจะมีอำนาจบารมีด้านการเงินเป็นอย่างมากเป็นที่นิยมเชื่อถือและเลื่อมใสของผู้ที่อยู่รอบข้างและผู้คนทั่วไป ส่งผลให้มีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาด กระแสเงินจะหมุนเวียนคล่องตัวอยู่ในทิศทางที่ดีไม่ว่าจะลงทุนธุรกิจการเงินด้านใด ก็มักจะมีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะประสบผลสำเร็จในภายภาคหน้าดังหวัง สำหรับข้อควรระวังด้านการเงินระยะนี้ พึงระวังบุตรบริวารลูกน้องหุ้นส่วนและผู้ใหญ่บางคนอาจคิดเบียดบังผลประโยชน์ด้านการเงินดังนั้นพึงระวังอย่าไว้ใจใครให้มากนักอาจส่งผลเสียหายด้านการเงินให้เกิดขึ้นได้ในภายหลัง ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวศุกร์ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพมรณะ อยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนวินาศที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุดเป็นคู่สมพล และดาวศุกร์ดาวแห่งการเงินโยกกับดาวเสาร์เจ้าเรือนอุตตะที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรเป็นคู่ศัตรูและโยกกับดาวเกตเป็นคู่วุ่นวายคู่พลิกแพลงจึงส่งผลดีและผลเสียดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมดาวศุกร์ดาวแห่งการเงินยกเข้าสู่ราศีพฤษภ ช่วงนี้ด้านการเงินอยู่ในสภาวะที่มั่นคงถาวรเป็นอย่างมาก จะมีกระแสเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดการริเริ่มลงทุนในธุรกิจด้านการเงินใดๆก็อยู่ในทิศทางที่ดีและมีแนวโน้มที่จะประสบผลสำเร็จในภายภาคหน้าถึงจะต้องจ่ายเงินไปกับการลงทุนอยู่บ้างแต่ก็จะได้เงินกลับคืนมาเป็นกอบเป็นกำในภายหลัง สำหรับรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะและการขนส่งทุกชนิดอีกทั้งรายได้ด้านการเงินที่ลงทุนในธุรกิจต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศก็ยังคงส่งผลดีสร้างรายได้เป็นเงินก้อนใหญ่ให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างไม่ขาดไปจนตลอดทั้งเดือน สำหรับข้อควรระวังด้านการเงินช่วงนี้ดาวศุกร์ดาวแห่งการเงินอยู่ร่วมเรือนดาวมฤตยูเป็นคู่เสียทรัพย์ดังนั้นจะริเริ่มลงทุนในธุรกิจด้านการเงินใดๆกับหุ้นส่วนบางคนควรพิจารณาให้รอบคอบอาจสร้างความเสียหายหรือการถูกโกงส่งผลให้เกิดความเสียหายด้านการเงินให้เกิดขึ้นได้ เรื่องนี้ถึงจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่พึงระวังไว้บ้างก็ดีครับ ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวศุกร์ดาวแห่งการเงินอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพฤหัสที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรเป็นคู่โชคคู่ทรัพย์ และดาวศุกร์ดาวแห่งการเงินอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอาทิตย์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาภิมุขเป็นคู่สมพล และดาวศุกร์อยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพุธเจ้าเรือนตนุเป็นคู่ธาตุคู่เสน่ห์ และดาวศุกร์ดาวแห่งการเงินโยกกับดาวราหูเป็นคู่โชคลาภไม่คาดฝันคู่หลงละเริงอีกทั้งดาวศุกร์ยังโยกกับดาวอังคารเจ้าเรือนมรณะเป็นคู่มิตรและตรีโกณกับลัคนาจึงส่งผลดีและผลเสียด้านการเงินดังกล่าวไว้เบื้องต้น สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์ตลอดเดือนพฤษภาคมนี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีกันย์คือดาวพุธ ระยะวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดพฤษภาคมโคจรสถิตภพปัตตนิเป็นดาวอุดมเกณฑ์ส่งผลให้ระยะนี้เจ้าชะตาจะมีงานทำอยู่อย่างไม่ขาดธุรกิจด้านการงานหรือสถานที่ทำงานถ้าได้ร่วมมือทำในสถานที่ที่เป็นของคู่ครองคนรักหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้ามจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีช่วงเจ็ดวันนี้จะมีงานที่เกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะเข้ามาให้ทำ เป็นงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอีกทั้งจะมีการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์กับมิตรสหายและคนหมู่มากส่งผลให้มีงานเข้ามาให้ทำอยู่อย่างไม่ขาด สำหรับพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบธุรกิจด้านการค้าขายทุกชนิด ช่วงนี้ถ้าได้ริเริ่มลงทุนมีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะประสบผลสำเร็จด้านการค้าขาย อีกทั้งยังจะมีการพัฒนาด้านการค้าขายในรูปแบบใหม่ๆโดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยม มาพัฒนาด้านการค้าขายเช่นการขายส่งขายปลีกนำเข้าส่งออกหรือรับส่งสินค้าทางออนไลน์ และจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีสำหรับผู้ที่ทำงานประจำเช่นทำงานบริษัทห้างร้านโรงงานรับเหมารับจ้างรับราชการช่วงนี้มีเกณฑ์เป็นอย่างสูง ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงด้านการงานจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานให้สูงขึ้น และได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม สำหรับนิสิตนักศึกษาช่วงนี้ด้านการศึกษาจะมีความสะดวกสบายและขยันขันแข็งด้านการศึกษาเป็นอย่างมากคิดจะริเริ่มร่ำเรียนวิชาแขนงใหม่ๆด้านใด ก็จะประสบผลสำเร็จดังหวัง อีกทั้งยังมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงสถานศึกษาไปยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศในสถานศึกษาที่สูงขึ้นมากกว่าเดิม สำหรับผู้ที่ว่างงานตกงานไม่มีงานทำหรือกำลังสมัครงานจะได้งานที่ดีทำดังหวังสำหรับด้านการสมัครงานถ้าได้ทำงานที่เจ้าของกิจการเป็นชาวต่างชาติมีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะเจริญก้าวหน้าพัฒนาด้านการงานในภายภาคหน้า สำหรับข้อควรระวังด้านการงานหรือด้านการศึกษาให้ระวังอย่าใช้คำพูดจาที่รุนแรงกับผู้ที่เกี่ยวข้อง อาจสร้างปัญหาให้เกิดขึ้นได้การริเริ่มลงทุนธุรกิจการงาน ถ้าจะลงชื่อเซ็นเอกสารในสัญญาข้อผูกพันใดๆควรพิจารณาให้รอบคอบอาจมีปัญหาเกิดขึ้นได้ในภายภาคหน้าที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวพุธดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพปัตตนิ อยู่ร่วมเรือนคู่ดาวราหูเป็นคู่ศัตรูและดาวพุธดาวแห่งการงานอยู่ร่วมเรือนดาวอังคารเป็นคู่วาทะคู่วิชาการอีกทั้งดาวพุธดาวแห่งการงานโยกกับดาวพฤหัสเจ้าเรือนปัตตนิและเจ้าเรือนพันธุ ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรเป็นคู่ปราชญ์บัณฑิตอีกทั้งยังโยกกับดาวมฤตยูเจ้าเรือนอลิและเล็งลัคนา จึงส่งผลดีและผลเสียด้านการงานดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่เจ็ดพฤษภาคมถึงวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคม ช่วงนี้ดาวพุธดาวแห่งการงานยกเข้าสู่ราศีเมษสถิตภพมรณะ อยู่ร่วมเรือนดาวอาทิตย์และดาวศุกร์ ช่วงนี้ดาวอังคารเจ้าเรือนมรณะเป็นดาวปริวัติเกษตรและมีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรส่งผลให้ภพมรณะไม่อาจให้โทษด้านร้ายได้ส่งผลดีให้ดาวพุธดาวแห่งการงานเป็นอย่างมาก ช่วงนี้งานที่โดดเด่นที่สุดที่จะสร้างชื่อเสียงและผลงานและรายได้ผลประโยชน์คือธุรกิจการงานในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ เจ้าชะตาช่วงนี้จะเป็นผู้ที่พูดจาดีมีเสน่ห์ส่งผลให้การงานด้านติดต่อเจรจา ประชาสัมพันธ์ หรือการคบหาสมาคมกับคนหมู่มากดำเนินไปได้ด้วยดี อีกทั้งศัตรูคู่แข่งด้านธุรกิจการงานก็จะกลับกลายมาเป็นมิตรอำนวยผลประโยชน์สร้างรายได้ด้านการงานเป็นอย่างสูงอย่างไม่คาดคิด ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวพุธดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพมรณะอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวศุกร์เจ้าเรือนกดุมภะและเจ้าเรือนสุภะเป็นคู่ธาตุคู่เสน่ห์และดาวพุธอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนวินาศที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุดเป็นคู่ประชาสัมพันธ์อีกทั้งยังโยกกับดาวเกตที่เป็นดาวอุดเป็นคู่วาทศิลป์และโยกดาวเสาร์เจ้าเรือนปุตตะที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรเป็นคู่สมพล จึงส่งผลดีด้านการงานดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ไปจนตลอดทั้งเดือน ช่วงนี้ดาวพุธยกเข้าสู่ราศีพฤษภสถิตภพสุภะ อยู่ร่วมเรือนดาวพฤหัส ดาวศุกร์ ดาวอาทิตย์และดาวมฤตยู ส่งผลให้ช่วง สี่ห้า วันนี้ ด้านการงานจะมั่นคงถาวรพัฒนาก้าวหน้าขึ้นมากกว่าเดิม เจ้าชะตาจะเป็นผู้ที่มีงานทำอยู่อย่างไม่ขาด โอกาสที่จะจับงานใหญ่ที่มีรายได้สูง มักจะมีเกิดขึ้นอยู่อย่างบ่อยครั้ง สำหรับด้านการงานที่เกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์ บ้านที่ดินยานพาหนะ และด้านการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินทุกชนิด ด้านการงานในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ หรือการไปทำงานยังต่างประเทศ จะประสบผลสำเร็จในผลงานเป็นอย่างมาก ส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนตลอดทั้งเดือนพฤษภาคม สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีกันย์ตลอดเดือนพฤษภาคมนี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของคู่ครองความรัก ดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีกันย์คือดาวพฤหัส ตลอดเดือนนี้ทั้งเดือน โคจรสถิตภพสุภะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักร สำหรับดาวศุกร์ดาวแห่งความรักอีกหนึ่งดวง ช่วงนี้โคจรสถิตภพมรณะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาภิมุข อยู่ร่วมเรือนดาวอาทิตย์เจ้าเรือนวินาศ สำหรับดาวอังคารเจ้าเรือนมรณะ ช่วงนี้โคจรสถิตภพปัตตนิเป็นดาวปริวัติเกษตร ทำให้ภพมรณะไม่อาจให้โทษด้านร้ายได้ ส่งผลดีให้แก่ดาวศุกร์ดาวแห่งความรักเป็นอย่างมาก ระยะวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม สำหรับคนโสด ช่วงนี้ดาวแห่งความรักมีเกณฑ์ที่ดี มีโอกาสสูงที่จะได้พบรัก ผู้ที่ได้พบจะเป็นผู้ที่มาจากต่างถิ่นต่างแดน ต่างจังหวัด หรือเป็นชาวต่างชาติ เป็นผู้ที่มีรักแท้ซื่อสัตย์และจริงใจ มีฐานะความเป็นอยู่และอาชีพการงานดี ได้พบเจอโดยมิตรสหายแนะนำให้ได้รู้จัก หรืออาจได้พบเจอกันในงานพบปะสังสรรค์งานสังคม หรือพบเจอกันในระหว่างเดินทางทำธุรกิจ สำหรับด้านความรัก อาจต้องใช้ความพยายามในการสานสัมพันธ์รักอยู่บ้าง เพราะมีศัตรูคู่แข่งแย่งชิงความรักอยู่หลายคน แต่ก็จะประสบผลสำเร็จได้คนรักมาเป็นคู่ร่วมชีวิตในภายหลัง แต่งงานแล้วชีวิตรักจะมั่นคงถาวร อุดมด้วยโภคทรัพย์และตำแหน่งหน้าที่การงาน และใช้ชีวิตรักอยู่ร่วมกันจนตลอดรอดฝั่ง วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ดาวศุกร์ดาวแห่งความรักโคจรยกเข้าสู่ราศีพฤษภ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตร อยู่ร่วมเรือนดาวพฤหัสและดาวมฤตยู ช่วงนี้สำหรับคนโสดก็เป็นอีกช่วงหนึ่งครับ ที่ดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีโอกาสได้พบรักอีกครั้ง ผู้ที่ได้พบเป็นผู้ที่มีฐานะมั่นคงถาวร เป็นผู้ที่มีรักแท้ซื่อสัตย์และจริงใจ คู่สร้างคู่สมกันมาแต่ปางก่อน ได้พบเจอกันในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ เป็นผู้ที่อยู่ในแวดวงงานเดียวกัน หรืออาจจะเป็นผู้ร่วมงานที่เคยเห็นหน้ากันอยู่ทุกวัน และไม่เคยคาดคิดว่าจะได้รักกันมาก่อน แต่งงานแล้วชีวิตรักจะดำเนินไปอย่างราบรื่น ใช้ชีวิตรักร่วมกันอยู่จนแก่จนเฒ่า สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ระยะวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม ช่วงนี้ด้านความรักจะมีความซื่อสัตย์และจริงใจต่อกันเป็นอย่างมาก ใช้ชีวิตรักอยู่ร่วมกันอย่างราบรื่น อีกทั้งตลอดเดือนนี้ทั้งเดือน ดาวแห่งความรักมีเกณฑ์เป็นอย่างสูง ที่จะได้พาคู่ครองคนรักไปท่องเที่ยวยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ อีกทั้งจะได้พากันไปท่องเที่ยวพบกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กราบไหว้บูชาพระ หรือพากันไปปฏิบัติธรรม และจะได้พากันไปเที่ยวชมสิ่งแปลกใหม่ด้านวิทยาศาสตร์ที่ทันสมัย หลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมไปจนตลอดทั้งเดือน ช่วงนี้ผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ด้านความรักจะมั่นคงถาวรเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังจะได้ร่วมลงทุนธุรกิจหรือทำงานร่วมกัน สร้างรายได้และผลประโยชน์ไว้สำหรับอนาคตเป็นอย่างมาก สำหรับปัญหาและอุปสรรคด้านความรักก็พอมีอยู่บ้าง ระยะนี้จะมีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาด ดังนั้นธุรกิจที่ได้ร่วมลงทุน ควรระมัดระวังรายรับรายจ่าย และข้อขัดแย้งด้านการเงินเอาไว้ให้มากๆ อย่าเห็นผลประโยชน์ด้านการเงินให้อยู่เหนือกว่าด้านความรัก อีกทั้งช่วงนี้เจ้าชะตามักจะได้ออกงานสังคม พบปะสังสรรค์กับมิตรสหาย และผู้คนมากหน้าหลายตาอยู่อย่างบ่อยครั้ง ปัญหาด้านความรักจึงมักจะมีเกิดขึ้น ดังนั้นจึงควรพึงระวังรักษาอารมณ์ให้ดี ให้เกียรติซึ่งกันและกัน และเพิ่มความเชื่อมั่นด้านความรักให้มากขึ้นกว่าเดิม ชีวิตรักจึงจะดำเนินไปอย่างราบรื่น สรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีกันย์ตลอดเดือนพฤษภาคมนี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีกันย์คือดาวจันทร์ สำหรับดาวจันทร์เป็นดาวที่โคจรเร็วหนึ่งราศีประมาณสองวันครึ่งดังนั้นชาวลัคนาราศีกันย์ด้านโชคลาภจึงมักจะมีอยู่อย่างตลอดแต่ก็เป็นโชคลาภที่เล็กๆน้อยๆโอกาสที่จะเกิดโชคลาภใหญ่มักจะอยู่ในช่วงที่ดาวจันทร์โคจรสถิตภพที่ดีมีตำแหน่งดาวที่ดีและมีความสัมพันธ์กับดาวต่างๆที่ดีดังนั้นโชคลาภใหญ่ จึงมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นอยู่อย่างบ่อยครั้งตามราศีที่ดาวจันทร์โคจรผ่าน ตลอดเดือนพฤษภาคมนี้ทิศทางของดาวจันทร์ที่โคจร ภพร้ายต่างๆเช่นภพอริภพมรณะและภพวินาศก็ไม่อาจให้โทษด้านร้ายได้ส่งผลดีให้ดาวจันทร์ดาวแห่งโชคลาภเป็นอย่างมาก โชคลาภที่เกิดขึ้นด้านอสังหาริมทรัพย์โชคลาภจากการหมุนเงินโชคลาภจากด้านการงานใหญ่ที่มีรายได้สูงและโชคลาภที่มาจากธุรกิจในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนก็ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างไม่ขาดช่วงที่ดาวจันทร์จะเกิดโชคใหญ่ตลอดเดือนพฤษภาคมนี้อยู่ในระหว่างวันที่แปดถึงวันที่สิบสี่พฤษภาคมไปจนตลอดทั้งวัน ช่วงนี้ดาวจันทร์โคจรสถิตภพสุภะภพกัมมะและภพลาภะ ช่วงวันที่แปดถึงวันที่เก้า สองวันนี้ดาวจันทร์โคจรสถิตภพสุภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุดอยู่ร่วมเรือนดาวพฤหัสที่เป็นทั้งเจ้าเรือนพันธุและเจ้าเรือนปัตตนิเป็นคู่ศัตรู ช่วงนี้โอกาสที่จะเกิดโชคใหญ่ด้านการเงินและโชคใหญ่ด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะอีกทั้งโชคใหญ่ที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศจะมีเกิดขึ้นถึงแม้ว่าจะผ่านอุปสรรคและปัญหาที่เกิดจากการถูกหลอกถูกโกงอยู่บ้างแต่ก็จะผ่านไปได้ด้วยดีและได้โชคใหญ่ดังหวัง ช่วงวันที่สิบถึงวันที่สิบสองพฤษภาคมดาวจันทร์โคจรสถิตภพกัมมะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาภิมุข ช่วงนี้จะมีโชคใหญ่เกิดขึ้นเป็นโชคลาภที่มาจากด้านการติดต่อเจรจาคบหาสมาคมกับคนหมู่มากด้านธุรกิจการงานและโชคใหญ่ด้านการเงินด้านอสังหาริมทรัพย์ โชคใหญ่ที่มาจากด้านชื่อเสียงเกียรติยศในผลงานด้านต่างๆช่วงนี้เจ้าชะตาจะใช้ความรู้ความสามารถและไหวพริบของตนเอง สร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านโชคลาภให้เกิดขึ้นเป็นอย่างสูง ช่วงวันที่สิบสองถึงวันที่สิบสี่พฤษภาคมดาวจันทร์โคจรสถิตภพลาภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรเป็นปฐมเกณฑ์และเป็นดาวพละจันทร์ช่วงนี้โชคลาภจะมีเกิดขึ้นอยู่อย่างไม่ขาดโอกาสที่จะเกิดโชคใหญ่มีอยู่อย่างบ่อยครั้งทั้งโชคลาภด้านอสังหาริมทรัพย์และโชคลาภที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือจากต่างประเทศอีกทั้งช่วงนี้เจ้าชะตาจะโชคดีมีโอกาสได้พบมิตรสหายที่ดี และได้พบกับผู้มีเกียรติสูง และผู้มีอำนาจสูงในธุรกิจด้านต่างๆอีกทั้งยังมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนในทุกๆด้านอยู่อย่างตลอด สำหรับอีกช่วงหนึ่งที่มีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะเกิดโชคใหญ่ คือระหว่างวันที่ยี่สิบถึงวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคม ช่วงนี้ดาวจันทร์ดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพตนุและภพกดุมภะ วันที่ยี่สิบถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดช่วงนี้ดาวจันทร์ดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพตนุมีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคกุมลัคนา ช่วงนี้จะมีโชคลาภทั้งโชคใหญ่และโชคเล็กเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดไม่ว่าจะลงทุนทำธุรกิจด้านใด มักจะมีโชคอยู่อย่างเสมอเสมอเจ้าชะตาจะใช้ความรู้ความสามารถของตนเองสร้างโชคใหญ่ให้เกิดขึ้น ระยะวันที่ยี่สิบสองถึงวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคม ดาวจันทร์ดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพกดุมภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวพละจันทร์และเป็นดาวจุลจักร ระยะนี้โชคลาภใหญ่ด้านการเงินมีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะเกิดขึ้น และโชคลาภที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ อีกทั้งโชคลาภด้านการเงินก็มักจะมีเกิดขึ้นอยู่อย่างตลอดสำหรับวันเวลาต่างๆที่ไม่ได้กล่าวไว้ณที่นี้ดาวจันทร์ดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพต่างๆอยู่ในทิศทางที่ดีและมีแนวโน้มที่จะทำให้เกิดโชคลาภแก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนตลอดทั้งเดือนพฤษภาคม สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีกันย์ตลอดเดือนพฤษภาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตา ทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ ทิศประจำตัวของชาวลัคนาราศีกันย์คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือตอนล่างค่อนมาทางทิศตะวันตกทิศแห่งการเงินคือทิศตะวันตกทิศแห่งการงานคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่อนไปทางทิศเหนือทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างทิศแห่งโชคลาภคือทิศเหนือ สำหรับการคำนวณหาทิศให้ใช้ที่อยู่ปัจจุบันเป็นศูนย์กลางและคำนวณหาทิศสิริมงคลดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้เอาไว้ใช้สำหรับการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการต่างๆประจำวันเช่นจะไปท่องเที่ยวไปประกอบธุรกิจต่างๆเดินทางไปยังทิศที่ดีตามความประสงค์หันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคลเดินทางออกจากบ้านเดินทางไปยังทิศที่ดีซื้อบ้านใหม่เลือกดูที่หันหน้าบ้านไปทางทิศสิริมงคล จอดรถหันหัวรถไปในทิศที่ดีโต๊ะทำงานตั้งโต๊ะหันหน้าไปทางทิศสิริมงคล ติดต่อธุรกิจเลือกนั่งเก้าอี้ที่อยู่ในทิศที่ดี ทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวลัคนาราศีกันย์ครับ สำหรับตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาคือเลขสี่เลขประจำตัวตนและการงานเลขหกเลขแห่งการเงินเลขสองเลขแห่งโชคลาภสำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตาและเกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวันใช้ในการสวดมนต์กี่จบ ปักธูปบูชาพระกี่ดอกใช้กับเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบัตร เอ ที เอ็ม และกิจกรรมต่างๆที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องให้มีตัวเลขเหล่านี้ปะปนอยู่บ้าง สำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ครับเลขสี่เลขแห่งการงานปักธูปสิบเจ็ดดอกบูชาพระพุทธรูปปางอุ้มบาทเลขหกเลขแห่งการเงินและความเจริญรุ่งเรืองปักธูปยี่สิบเอ็ดดอก บูชาพระพุทธรูปปางรำพึงเลขสองเลขแห่งโชคลาภปักธูปสิบห้าดอกบูชาพระพุทธรูปปางห้ามญาติจะอธิษฐานขอพรสิ่งใดตามความประสงค์จะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดียิ่งขึ้นครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลกจงบันดาลให้ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้านคิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวังรอดพ้นภยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวงมีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ ขอบคุณครับโชคดีตลอดปีนี้ครับสวัสดีครับ